ให้กำลังใจสาวเนยโชติกาค่ะ เปลี่ยนการกินใหม่หมดค่ะ อยากจะอยู่กับลูกนานๆ หลังจากตรวจว่าตัวเองนั้นเป็นซีสต์ที่หน้าอกเพิ่มอีก 6 ก้อน แม่ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นคุณแม่เนยโชติกาเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่เองก็ตรวจเชื้อแล้วพบถึง 6 ก้อน กังวลถ้าจะต้องผ่าก็พร้อม เตรียมที่จะตรวจ ATK ทุกวันเลยนะ หากว่าพบมีการติดเชื้อโควิดเร็วเนี่ยจะได้รักษา แต่ตอนนี้ก็คือยังรอดอยู่ค่ะ มีการล่าสุดนี้คือตรวจแล้วก็อัปเดตว่ามีเพิ่มมาอีก 6 ก้อนทำให้เธอกังวลใจแล้วก็ต้องผ่าเพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนการกินหมดค่ะ แล้วก็รวมถึงการดูแลสุขภาพ เพราะว่าอยากจะอยู่กับลูกนานๆ ต้องไปหาหมอทุกๆ 6 เดือน ต้อง check up ตลอด ตอนนี้มี 6 ก้อนอยู่ฝั่งเดียวกัน ฝั่งขวาเนี่ยมันไม่ใหญ่ค่ะ ส่งผลแค่เรากังวลเท่านั้นว่าจะยังไง แต่หมอก็บอกว่าเขาเนี่ยอยู่กับเรามานานแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนสภาพเลย เนยเนี่ยผ่าตัดไปแล้ว แต่ก็เกิดขึ้นมาได้ ที่มีอยู่ 4 อันนี้มาใหม่อีก 6 เราก็พยายามเปลี่ยนในเรื่องของการกิน เมื่อก่อนเนี่ยชอบกินของทอด หนังไก่ เด็กหาดใหญ่เนาะก็อย่างว่ากินทุกคืน enjoy ไม่ได้ดูแลสุขภาพ ตอนนี้ก็พยายามเปลี่ยน คือกินให้น้อยลง หมอบอกว่าไม่มีผลนะ คนเป็นกันเยอะเหมือนกันแหละ อาจจะฮอร์โมนต่างๆเกิดขึ้น ตอนนี้ยังไม่ต้องผ่าแต่เดี๋ยวก็จะต้องไป check up อีกว่าเขามีขนาดขึ้นใหญ่ไหม ถ้าต้องผ่าก็ต้องพร้อมผ่าแต่ก็กลัวเหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธออัปเดตยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอค่ะ